ดอกไม้จันทน์บ้านหนุงหนิงสวัสดีค่ะ วันนี้หนิงจะมาสอนปักพวงหรีดนะคะ ใช้โครงฟางนะคะ 16 นิ้วค่ะ และดอกปักพวงหรีดนะคะ ไม้6ค่ะ พวงนี้หนิงก็จะใช้เป็นสีครีมทั้งพวงเลยนะคะ เราจะปักพวงหรีดนะคะจำนวน 5 แถวนะคะ แถวที่ 1หนิงจะปักเฉียงเข้านะคะ รอบพวงเลยค่ะ ส่วนแถวที่ 2 กับแถวที่ 5 ค่ะ หนิงก็จะค่อยๆไล่ปักไปนะคะ การปักพวงหรีดนะคะ ไม่มีถูกไม่มีผิดค่ะ ส่วนหนิงก็จะปักให้ดอกเขาชิดกันให้ได้มากที่สุดนะคะ พอดอกชิดกันพวงหรีดก็จะแน่นและสวยขึ้นมากเลยค่ะ เพื่อนๆพี่ๆก็ปักตามที่หนิงปักได้เลยนะคะ ส่วนพี่ท่านไหนอยากลองทำไม่มีอุปกรณ์ค่ะ ทางร้านเรามีอุปกรณ์จำหน่ายให้นะคะ ครบเซตเลยค่ะ พอมาถึงจุดหัวมันเนาะ ก็สังเกตดูนะคะ ตรงนี้จะเป็นจุดที่แหลมขึ้นมานะคะ เขาเรียกว่าหยดน้ำเนาะทรงนี้ เราก็จะปักแหลมขึ้นมาตามทรงเขาเลยค่ะ สังเกตงานหนิงนะคะ งานหนิงเขาก็จะไปตามรูปทรงของโครงฟางนะคะ มันจะไม่ฝืนธรรมชาติเลยค่ะ ถ้าเราปักตามโครงฟางเนาะ เทคนิคก็คือปักให้ดอกเขาชิดกันค่ะ แล้วก็ให้ลงลึกจนสุดโครงฟางค่ะ ตอนที่เราปักอยู่นี้นะคะ เราก็ใช้มือค่ะ กดไล่ระดับเขาด้วยนะคะ ให้ระดับน้องอะค่ะ ค่อยๆเสมอกันออกมาทีละดอกทีละดอกนะคะ พี่ๆต้องใจเย็นๆหน่อยนะคะ ตอนนี้ก็คือใกล้จะเสร็จพวงแล้วนะคะ โค้งตามมาเลยค่ะ มาถึงจุดนี้แล้วเนาะ จุดสุดท้ายนะคะ หนิงก็จะเสียบโค้งตามดอกไปเลยให้เขาเป็นทรงหยดน้ำนะคะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ ว่าเราจะทำยังไงบ้างเนาะ เสร็จแล้วค่ะขั้นตอนที่ 1 การปักพวงหรีด ก็จะมาพับเป็นระบายข้างกับตัวฟูข้างในนะคะ ให้น้องฟูๆเนาะ พับตามหนิงได้เลยค่ะ ตัวนี้ขั้นตอนนี้ไม่ยากนะคะ หนิงก็จะเตรียมไว้ให้ครบจบเลยค่ะ กระดาษที่เราใช้จะใช้เป็นกระดาษสาตัดแบ่งแบบนี้นะคะ ใช้เป็นไม้ลูกชิ้นเบอร์ 6 เหมือนกันค่ะ พอได้ระบายหลีดครบแล้วนะคะ ก็จะมาถึงขั้นตอนการใส่ตรงกลางนะคะ จะใส่เป็นดอกไม้แบบหนิงก็ได้ หรือว่าจะทำเป็นโบก็ได้นะคะ แต่งานตัวนี้เป็นงานที่หนิงทำเป็นใส่ดอกไม้ให้นะคะพี่ ก็ค่อยๆปักลงไปนะคะ ให้แน่นหน่อยเนาะ ตัวดอกไม้กดลงให้แน่นหน่อยนะคะ แล้วเราก็จะใส่ตัวฟูๆนะคะ ที่เป็นกระดาษสาที่เราพับไว้เนาะ ให้ปิดไม่ให้เห็นโครงฟางแบบนี้เลย พอเราแต่งข้างหน้าเสร็จนะคะ ก็จะมาใส่เป็นระบายข้างพวงหรีดนะคะ จะใช้แม็กทุกอันนะคะ เพื่อที่เขาจะไม่หลุดนะคะ แล้วก็จะไม่ หันกลับด้านได้นะ ตัวระบายหลีดก็จะใส่ ให้ครบพวงเลยค่ะ ให้ปลายเขาถึงกันนะคะ เว้นระยะแบบนี้ได้ เอาให้สวยงามค่ะ พอชั้นแรกเสร็จนะคะ หนิงก็จะมาใส่ชั้นที่2นะคะ ทางร้านเราจะใส่ระบายหลีดไป2ชั้นแบบนี้นะคะ เพื่อที่ระบายหลีดก็จะแน่นขึ้นแล้วก็ดูสวยงามขึ้นนะคะ ทำงานตามสไตล์ของร้านนะคะ ใส่ครบทุกช่องเลยนะคะ ก็จะใส่เหมือนชั้นแรกเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ พวงหรีดเป็นไงบ้างคะพี่ๆฝากกดไลค์ฝาก Subscribe ให้ช่องดอกไม้จันทน์บ้านหนุงหนิงด้วยนะคะ วันหลังจะนำคลิปดีๆมาฝากค่ะ ดอกไม้จันทน์บ้านหนุงหนิงสวัสดีค่ะ